ถ้าอยากได้ป้ายชื่อติดรองเท้าสำหรับรองเท้าที่ตรงกลางสายคาดมีช่องแบบนี้แนะนำแบบนี้เลยค่ะ ป้ายชื่อแบบพันสายขาเดียว วิธีการใช้ก็คือเลื่อนป้ายขึ้นไปที่ปลายสายแบบนี้นะคะ แล้วสอดปลายสายเข้าไปในช่องตรงกลางของสายคาดรองเท้า แบบนี้นะคะ พับปลายสายลงมา ให้พอดีกับขนาดของสายคาด กดขอบให้เรียบสนิทที่สุดค่ะ แล้วพับปลายอีกด้านทบขึ้นมา กดขอบให้เรียบสนิท จากนั้นใช้กรรไกรตัดส่วนที่ต้องการทิ้งไปค่ะ ถ้าต้องการให้เรียบร้อยมากขึ้นก็สลับเอาด้านที่เป็น ปลายมนๆแบบนี้นะคะ ติดด้านบนแทนจะทำให้ดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ